เชิญ คุณชัยชนะเดชเดโชครับ8 นาทีนะครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชัยชนะเดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบเขตจากนครศรีธรรมราชในนามพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ วันนี้ผมมีเรื่อง ที่จะอภิปรายเกี่ยวกับพระราชกำหนด ให้อำนาจ กระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหา เยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมพรก.เงินกู้3ฉบับ ที่นายกรัฐมนตรีได้นำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ผมจะขอนำมาอภิปราย2ฉบับพรก.1 ล้านล้าน ที่ มีรายละเอียดว่า มีการนำไปใช้เยียวยาให้กับพี่น้องประชาชน 550,000 ล้าน นำไปใช้ในด้านสาธารณสุข 45,000 ล้าน นำไปฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคม 400,000 ล้าน ผมจะขออนุญาตท่านประธานอภิปรายในด้านสาธารณสุข ที่นำไปใช้ด้านสาธารณสุข 45,000 ล้าน ผมเรียนกับท่านประธานว่า ต้องยอมรับนะครับ เหตุการณ์ ไวรัส โควิดที่ผ่านมา ต้องยอมรับว่าพี่น้องที่ได้ช่วยเหลือสังคม และได้ช่วยเหลือในการแก้ปัญหาของรัฐบาล ต้องยอมรับว่าพี่น้องบุคลากรทางการแพทย์ ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี โดยเฉพาะพี่น้องอสม.จำนวน 1,040,000 คน ได้ทำหน้าที่ อยู่เวร เฝ้าที่ด่านตามงาน และในข้อเท็จจริงนั้นพี่น้องอสม. 1,040,000 คน 1,040,000 คนนี้ ได้รับค่าตอบแทนครั้งแรก สมัยที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล600 บาท และเพิ่มต่อมาเป็น 1,000 บาท ผมคิดว่า ในแผน 45,000 ล้าน ที่รัฐบาลจะมอบให้ด้านสาธารณสุขผมคิดว่าเป็นจำนวนที่น้อยเกินไป ไม่เพียงพอต่อการบริหารงาน และต้องยอมรับว่าวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกุล และรัฐมนตรีช่วย กระทรวงคือท่านสาธิตปิตุเตชะทำงานเต็มที่ในการช่วยเหลือวิกฤตการณ์ครั้งนี้ผมคิดว่าวงเงินในด้านนี้ควรจะได้รับสัก100,000 ล้าน ท่านประธานครับ ยังมีพี่น้อง อีกหนึ่งกลุ่ม ผมเรียนท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับว่า กลุ่มพี่น้องที่เขาเรียกว่า CG และ PA ที่เป็นผู้ช่วยอสม.ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการก็ดีกลุ่มคนเหล่านี้ยังไม่ได้รับค่าตอบแทนเลย เป็นไปได้ไหมในเมื่อวิกฤตการณ์ครั้งนี้ที่กลุ่มคนเหล่านี้ที่เขาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามเกิดวิกฤตเราพยายามหาค่าตอบแทนเพิ่มให้คนกลุ่มนี้เพิ่มเติมได้หรือไม่ เรื่องที่สองเราเห็นได้ว่าณวันนี้เมื่อเกิดวิกฤตครั้งยิ่งใหญ่ ด้านอาคารสถานที่ของโรงพยาบาลอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือด้านการแพทย์ เรายังขาดแคลนและยังไม่พร้อม ผมคิดว่า ถ้ารัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องนี้เพิ่มงบประมาณในการจัดการเรื่องนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมาก ในการพัฒนาประเทศด้านสาธารณสุขนะครับ เรื่องที่สอง ฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมท่านประธานครับ วันนี้รัฐบาลบอกว่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมมี400,000 ล้านบาท แต่วันนี้แผนในการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมยังไม่เห็นเลยครับ ยังไม่ทราบว่าจะไปใช้อะไรที่ไหนอย่างไร ในขณะที่เรากำลังอภิปรายกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ได้ทำหนังสือถึงหน่วยงานว่าเสนอโครงการงบประมาณมา แต่ในขณะที่สสกำลังจะพิจารณานะครับแผนงานไม่มีกำลังดำเนินงานทำแผนงานอยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นใน400,000 ล้านก้อนนี้ท่านประธานครับผมไม่อยากแตะในรายละเอียดมากแต่ฝากให้รัฐบาลพิจารณาว่าแผนงานที่นำมาใช้ทั้งหมดทั้ง4ด้านนะครับ ขอให้เป็นแผนงานที่พัฒนาประเทศและฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมได้ที่แท้จริง ผมฝากไว้ว่าการแก้ไขฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมที่แท้จริงได้คือต้องมีการจ้างงาน ลดปัญหาคนว่างงาน พัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่นเพื่อให้คนในท้องถิ่นได้มีอาชีพทำขึ้นมานะครับ นี่เป็นเรื่องที่ผมฝากไว้ ประเด็น ที่3ครับผมจะขออภิปรายในพระราชกำหนดในการช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดโรคติดเชื้อ ท่านประธานครับ วันนี้ออกมาแล้วครับซอฟท์โลน แต่บอกว่าคนที่กู้ซอฟท์โลนได้ต้องเป็นลูกหนี้รายเก่า กู้ได้จากจำนวนหนี้ 20% ของจำนวนหนี้คงเหลือเมื่อเดือนธันวาคมปี 2562 ผมเรียนกับท่านประธานว่า ถ้าวันนี้ผู้ประกอบการ SME หลายคนนะครับเขาไม่เคยกู้แบงก์ แต่พอมาถึงวิกฤตการโควิด เขาขาดสภาพคล่อง จะเดินไปกู้ก็กู้ไม่ได้ ทำไม่ได้ ผมเลยจะฝากรัฐบาลว่าไอ้ซอฟท์โลน500,000 ล้านที่ท่านจะลงทุนในธุรกิจ SME นะครับกรุณาพิจารณาให้กับผู้ประกอบการที่ไม่เคยกู้เงินเลย แต่เป็น SME เขาทำธุรกิจมีหลักฐานมีสถานที่ตั้งบริษัทได้เรียบร้อยช่วยพิจารณาด้านนี้ด้วยครับ ประเด็นต่อไปท่านประธานครับขอแผ่นสไลด์ด้วยครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยครับท่านประธาน ประกาศครับว่า จะพักหนี้ให้กับ ลูกหนี้รายย่อยและลูกหนี้ผู้ประกอบการ เป็นเวลา6 เดือนพักทั้งต้นทั้งดอก แต่ท่านประธานนะครับ ดูนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศนะครับสินเชื่อบ้าน ทุกธนาคารที่อยู่ในรูปนี้นะครับต้องพักหนี้ชำระหนี้ต้นและดอกเป็นเวลา3 เดือน6 เดือน แต่ในข้อเท็จจริงแล้วท่านนะครับ บางธนาคารนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศนะครับยังไม่ปฏิบัติตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศเลยครับ บางธนาคารยังเก็บเฉพาะดอกเบี้ย บางธนาคาร ยังไม่พักทั้งต้นทั้งดอก และธนาคารที่ผมเอ่ยถึงนะครับเป็นธนาคาร อยู่ใกล้ๆกับรัฐทั้งนั้นนะครับ ธกส.ก็ดีธอส.ก็ดีกรุงไทยก็ดียังไม่ปฏิบัติตามเลยครับ พอไปดูแผ่นสไลด์ต่อไปท่านประธานครับ นอนแบงค์ครับสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ครับ บอกอีกแล้วครับว่าโตโยต้าลิสซิ่งก็ดีจะพัก3 เดือนครับ แต่ในข้อเท็จจริงวันนี้ครับพี่น้องประชาชนไม่มีเงินจะทานข้าวเลยครับยังได้รับโทรศัพท์ทวงถามว่าจะผ่อนรถเมื่อไหร่ครับ ผมฝาก ให้ท่านประธานไปถึงนายกรัฐมนตรีถึงรัฐบาลผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับว่าให้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยควบคุมว่าสถาบันการเงินและนอนแบงก์เหล่านี้ได้ปฏิบัติตามคำประกาศนี้จริงหรือเปล่านะครับ ท่านประธานครับ เวลาก็ได้น้อยเหลือเกินครับ แต่ก็ต้องรักษาเวลา ท้ายที่สุดนี้ท่านประธานครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรก.เงินกู้ทั้ง3ฉบับ จำนวนเงิน 1.9 ล้านล้าน จะเป็นพรก.เงินกู้ ที่ช่วยฟื้นฟูประเทศ ให้กลับมาเหมือนเดิม และจะตกเป็นผลประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการใช้เงินนี้เราควรมีคณะกรรมการควบคุมไปจากสภาผู้แทนราษฎรครับขอบคุณมากครับ